สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หนุ่ม ศรรามสุดปลื้มหลังได้ยินคำนี้หลุดออกจากปากน้องวีจิครั้งแรก ขึ้นแท่นพ่อลูกอ่อนเต็มตัวแถมขนานนามให้ตัวเองอีกด้วย ซามูไรพ่อลูกอ่อนสำหรับหนุ่มศรราม พอหลังจากยุติความสัมพันธ์กับอดีตภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐรินทร์ ป๊าป๊าหนุ่มก็โหมทำงานหนักตลอด 7 วันทั้งอีเวนต์พิธีกร ถ่ายรายการ ถ่ายละครเรียกได้ว่า อะไรที่ได้เงินนั้นป๊าป๊าทำหมดทุกอย่าง เพื่ออนาคตที่ดีของลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องวีจิ และหากมีเวลาว่างหนุ่มศรรามก็จะอัปเดตเรื่องราวน่ารักๆของลูกสาวแบบรายวันให้แฟนๆได้ติดตาม อย่างล่าสุดเป็นคลิปที่ทำเอาหัวอกคนเป็นพ่อยิ้มไม่หุบ เมื่อได้ยินคำว่าป๊าป๊าจากปากลูกสาวเป็นครั้งแรก หลังรอคอยมาเนิ่นนานป๊าป๊าคำเดียวสั้นๆแต่มีความหมาย ขอบคุณนะคะลูกรักวีจี #ซามูไรพ่อลูกอ่อน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำที่คนเป็นพ่อ รอคือคำว่ารักที่ออกจากปากลูก แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ไปดูคลิปโมเมนต์สุดประทับใจนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ